และที่สำคัญต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กด Subscribe การกดแชร์ให้กับทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ 19 กันนะครับ โดยในส่วนนัดนี้นครปฐมอันดับที่ 9 มีอยู่ 21 แต้ม เปิดถิ่นสนามกีฬาโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมต้อนรับการเยือนทีม SCG เมืองทองอันดับที่ 8 มีอยู่ 21 แต้มนะครับโดยในส่วนนัดนี้ Football Gaming TM16 รับหน้าที่ฝึกภาพใหญ่ก่อนเกมการแข่งขันจริงครับก็ขอยินดีต้อนรับแฟนบอลทางนครปฐม SCG เมืองทองและแฟนคลับ Football Gaming TM16 ทุกท่านนะครับ ตรงนี้มารับชม line up การจำลองการแข่งขันทางฝั่งนครปฐมนะครับนำทัพโดยอาทิตย์เบิกและจิตปัญญาที่สุดมาในระบบ 4-3-3 ครับ ส่วนทาง SCG เมืองทองครับฟอร์มกำลังมั่นใจเลยครับ เอาชนะในบ้านกับทาง BG มา 2-0 ครับ นัดนี้มาในระบบ 4-3-3 นำทัพโดยวิลเลียมพ็อปนะครับประเมศอาจวิไลเดี๋ยวมารับชมกันครับ เกมเริ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ทางนครปฐมเป็นฝ่ายเขี่ยวบอลก่อนครับ มาในชุดสีน้ำเงินล้วนบุกจากซ้ายมาขวานะครับ ส่วนทางทีมเยือน SCG เมืองทองครับฟอร์มกำลังมั่นใจเลยครับ ตรงนี้มาชุดสีขาวล้วนบุกจากขวามาซ้ายครับ ตรงนี้ เมืองทองมีจ่ายบอลลึกไปครับ เอาเซตบอลกันใหม่ครับนาทีเล่นกับทางเอาบัว ตรงนี้บอลให้ทางซอมิงตุนฝากซ้ายมาที่อนุกร อนุกรลากบอลขึ้นมาเลยครับ มีด่วนตรงนี้เอาตัวรอดมาได้มีชิ่ง 1-2 ตัวนี้แม่แต่โอ้โหบอลลึกออกข้างไปครับ เอาเลยครับบอลทุ่มของทาง SCG เมืองทองครับพิชาอุทา บอลเคาะเล่นกันได้ก็สวยเลยครับจังหวะนี้ บอลฝากมาตรงกลางนะครับ พิชาอุทา สายมาที่สถาพรแดงสีให้มาวิลเลียมพ็อป นั่นนี้แข่งขันจริงในวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2517 นะครับ แข่งขันเวลา 19 นาฬิกานะครับฟุตบอลไม่ดึกมากดูจังหวะนี้ตวัดมาตวัดอย่างนี้แล้วยัดโอ้โห1-0แล้วนำเร็วเลยครับโอ้โหทีมเยือน SCG เมืองทองครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรตรงนี้โอ้โห ดักเก็บดักกินอย่างนี้ก็สุดๆไปเลยครับขึ้นนำก่อนแล้วครับทางเมืองทองครับ โอ้โหแล้วดูเพื่อนๆมาดีใจครับ เป็นช่วงเวลาสำคัญของน้องกันด้วยนะครับบาดเจ็บไปปีกว่าๆร่วม 2 ปีเลยครับโอ้แล้วตรงนี้ <laughs> ดูครับยินดีกับน้องด้วยครับ เอาละครับดูจังหวะนี้ครับการคอเล่นของเมืองทองครับกระชากมาแล้วปาดมาตรงนี้ประเมศไม่จับแล้วตวัดแล้วตรงนี้ปัดได้ครับแล้วตรงนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งตรงนี้โอ้โหผ่านมือผู้รักษาประตูตรงนี้ก็1-0เลยครับ โอ้โหดูประเมศครับปัดมาตรงนี้แล้วปัดยากครับแล้วบอกเข้าทางแล้วยัดตรงนี้โอ้โหนิ่มๆเลยครับ ธวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับ 1-0 ครับทางเมืองทอง ดูครับ มาครับเริ่มกันใหม่ครับตรงนี้8นาทีผ่านเมืองทองขึ้นนำไปก่อนนะครับ1-0เอาบอลเซตขึ้นมาครับซ้ายตรงนี้อนุกรมีตวัดตัดมาตรงนี้ให้ <laughs> อีวันโรไม่ผ่านนะครับ ส่งวุฒิตรงนี้หวดยาวๆไกลๆก่อนครับวันนี้ได้รับโอกาสแทนผู้เล่นต่างชาติอย่างบินลงและ ลีแจซุงนะครับ3นัดล่าสุดของคู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับนครปฐมไม่เคยชนะเมืองทองเลยครับทำได้ดีที่สุดคือเสมอ1นัดนะครับแล้วก็แพ้2นัดนะครับสถิติมาทางเมืองทองครับแต่ตรงนี้เอาละครับอิโตะมีตวัดกลับมาโอ้โหต้องสกัดทิ้งแล้วสกัดแม่นซะด้วยครับเอาละครับประเมศอาจวิไลนี่เพิ่งยิงฟรีคิกสุดสวยกับทาง BG ปทุมมาครับตรงนี้ยัดมาโอ้โหนะผู้ตัดสินมีเป่าแล้วโอ้ยเป็นลูกล้ำหน้าครับ โอ้โหเผลอไม่ได้นะครับทางเมืองทองเนี่ย แทงทะลุเลยครับ ลงเตะบอลยาวมาแล้วตรงนี้มีโขกฝั่งมาอาทิตย์เบิก เอาตัวรอดตรงนี้ได้เปลี่ยนมาทางซ้ายที่อนุกรเติมเข้ามาแล้วยัดมาในกรอบตรงนี้มียัดโอ้โหมาแต่มีมาขวางได้นะครับเข้ามือทางกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ ฟอร์มมั่นใจต่อเนื่องเลยครับนัดที่ผ่านมาที่เมืองทองเอาชนะในบ้านกับทาง BG ปทุมกวินก็เก็บคลีนชีทไปด้วยนะครับ อ่ะลุยตรงนี้ต่อวิลเลียมพ็อป จ่ายไปแล้วเอาละครับบอลม้วนคืนหลังมาเป็นบอลของทางนครปฐมบ้าง เอาบอลให้มาที่ทางขวาที่นาทีมีตัดเข้ามาแล้วในกรอบตรงนี้มาแล้วครับเอมันโดมีม้วนแล้วหาช่องโอ้โหแต่ยังไม่ผ่านแล้วนาทียังเก็บบอลได้ครับคืนหลังมาเอวันโด จะม้วนจะพลิกอีกเอาแล้วตรงนี้แตะได้แล้วมียัดโอ้โหเซฟสำคัญของกวินเลยครับ โอ้โหดูครับปล่อยให้พลิกแล้วเอาอีกทีนึงโอ้โห ยังติดบล็อกอยู่แล้วมาเลนโดโอ้โหไม่ผ่านโอ้โหดูครับ เกือบไปครับทางเมืองทอง โอ้โหปล่อยให้วันโดพักบ่อยๆไม่ได้นะครับ บอลทุ่มของทางนครปฐมครับเจ้าบ้านโอ้โหช่วง5นาทีที่ผ่านมาเริ่มคึกคักแล้วครับ เมืองทองยังเอาตัวรอดได้นะครับ ขึ้นชื่อลือนามอยู่แล้วครับนัดนี้โดยเฉลี่ยนะครับยิงประตูอย่างน้อยนะ 3.3 ประตูต่อนัดที่เจอกันนะครับโอ้โหดังนั้นถล่มทลายตรงนี้มาอีกแล้วมีโขกแล้วบอลไม่ไปไหนแล้วต้องชกออกไปก่อนโอ้โหดูครับ เกือบไปเอาละครับตรงนี้ณัฐพลมาเก็บบอลได้ฝากมาที่ตัวรุก ชาวญี่ปุ่นนะครับอิโตะ บอลฝากมาณัฐพลให้มาที่อาทิตย์เบิก จิตปัญญาที่สุด อลงกรเล่นกับทางจิตปัญญาครับ บอลตรงนี้ขึ้นมาอีวันโดโอ้โหตัดเข้ามาในกรอบตรงนี้สวยครับอีโตะได้ลุ้นแล้วยัดโอ้โหเซฟที่2เซฟที่2ของกวินนะครับ โอ้โหตัวรอดได้ครับโอ้โหเมืองทองครับ โอ้ยช่วง15นาทีมา โอ้ยแนวรับมีปัญหาเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ยแต่ยังดีที่กวินนะครับกลับมาช่วยน้องๆนะครับ โอ้ยลูกประสบการณ์ช่วยไปแล้วครับ2ลูกแล้วตรงนี้สวนมาตรงนี้แล้วแปรโอ้โหยัดอีกทีหนึ่งเอาอีกโอ้โหดูครับ2-0นะโดยประเมศอาจวิไลแล้วยิงต่อเนื่องเลยครับโอ้โหการจำลองการแข่งขันก็ฮอตไม่แพ้กันนะครับโอ้แต่ตรงนี้นำก่อนแล้วครับประเมศอาจวิไลครับ โอ้โหเจ้าตัวเนี่ย ในลีกเนี่ยยิงไปแล้ว6ประตูนะครับเป็นดาวซันโวของทาง SCG เมืองทองด้วยครับ โอ้โหเงียบสนิทเลยครับสนามของทางเจ้าบ้านนครปฐมครับ ก็ดูบอลฝากเล่นนะครับแลบมาตรงนี้ครับโอ้โหมียัดตรงนี้ติดบล็อกแล้วยังเข้าทางจิ้มแบบนี้นิ่มๆสวยๆไปเลยครับโอ้เมืองทองตรงนี้หนีห่างไปแล้วครับ ดูครับจังหวะบอลชิ่งมาจังหวะนี้น่าได้แล้วแต่ปัดไปแต่เข้าทางตรงนี้จิ้มเลยโอ้โหเอาเลยครับ โอ้นี่ห่างไป 2-0 โดยประเมศนะครับ จากที่เมืองทองเขาจะโดนซัดไปลูก2ลูกแล้วนะครับโอ้โหกลับมาสวนอีกทีโป้งเดียวจอดเลยครับหนีห่าง 2-0 เลยครับ บอลตรงนี้ขึ้นมาซ้าย ซ้ายมีแทงทะลุมาจิตปัญญาที่สุดมีตวัดตัดกลับมาโอ้โหมา บอลยังไม่ผ่านแนวรับของทางเมืองทองครับ บอลตรงนี้วงศกร ดูจ่ายไปแต่ยังเข้าทางอยู่ครับเมืองทองลุยต่อตรงนี้เอาแล้วเจริญศักดิ์มีเปลี่ยนแกนฝั่งซ้ายยกมายกโอ้โหเขาสกัดได้ครับ กลับมาตัวนี้สถาพรเล่นประเมศอ้าวแล้วชิงหลุดอีกแล้วตวัดคืนตรงนี้ไม่แม่นนะครับแม่วงศกรน่าเสียดายครับ เอาละครับโบ ตั้งเกมขึ้นมาบ้างครับทางนครปฐม40 นาทีผ่านนะครับ2-0ของทางทีมเยือน จิปัญญาทิสุ จิปัญญามีฝากมาอะไรครับอิโตะจ่ายมาตรงนี้อ้าวอีวันโดพักโอ้โหแต่ยังไม่ผ่านทรงวุฒิครับ เอาแล้วผลตรงนี้เอาอีวันโดยังเก็บบอลได้แล้วโดนนี้จิ้มไปแล้วที่ซองโดโอ้โหจะกวาดบอลแต่ยังไม่พ้นลูกเตะมุมครับ เอาเลยครับช่วงเวลาสำคัญครับ2 นาทีก่อนทดเวลาครับถ้าตีไข่แตกได้เนี่ยมีความหมายจริงๆครับ เราเลือกเล่นสั้นครับ อับหลอมีโอ้โหโยนเข้ามาแล้วต้องสกัดทิ้งเข้าไปสกัดทิ้งตรงนี้ซอมินตุน โอ้เก็บมาแล้วตรงนี้เหมือนจะแต่บอลยาวครับแต่ยังได้อยู่อีวันโดจ่ายไม่ดีแล้วครับตรงนี้เกมสวนแล้วครับวิลเลียมพ็อปกระชากมาแล้วเอาเลยครับมีตะลุยตรงนี้โอ้โหแต่บอลยาวไปครับเอาเลยครับนครปฐมดักช่วงเวลาสำคัญได้ครับ มาบอกฝากตรงนี้อีวันโดเล่นกับทางอิโตะ จะยัดตรงนี้แต่ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกไปก่อนครับนครปฐม0ทางเมืองทอง2นะครับโอ้โห เอาเดี๋ยวมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังนะครับ มารับชมสิ่งที่น่าสนใจกันต่อเลยครับรีโว่ไทยลีกการจำลองการแข่งขันระหว่างชลบุรีดวลเดือดกับทางสุโขทัย นัดนี้จะเป็นอย่างไรจำลองการแข่งขันไว้ให้เรียบร้อยเข้าไปรับชมกันได้เลยครับลุย กลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังนะครับทางเจ้าบ้านนครปฐมถูก SCG เมืองทองขึ้นนำไปก่อน2-0นะครับ โอ้โหตรงนี้โบซ้ายขึ้นมาซ้ายตรงนี้มีแลบมาแล้วครับแลบตรงนี้มาโอ้โหทรงวุฒิแม่วิ่งแซงปาดหน้าเอาบอลออกหลังไปก่อนนะครับ ลูกเตะของทางนครปฐมนะครับ เอาตรงนี้อัพหล่อมีโยนตรงนี้เข้ามาโยนแล้วตรงนี้โขกทิ้งตรงนี้มาเอาแล้วปรเมศวร์ อาจวิไลมีสกัดแต่โบยังไม่ไปไหนรุมกันอยู่รุมตรงนี้แถว2เอาละครับอีวันโดจะยัดแต่ไม่ผ่านโบอยู่ที่ธนวัฒน์เอาตัวรอดมาได้ครับเจริญศักดิ์ให้มาที่วงศกรคืนมาเจริญศักดิ์นะครับ โอ้เจริญศักดิ์นี่ยิงไป5ประตูให้กับทางเมืองทองเลยนะครับแล้วตรงนี้อ้าวบอลสวนมาอีวันโดฝากขวาที่อิโตะยัดโอ้โหบอลยังไม่ผ่านตัวนี้นาทียังเก็บได้ลุยต่อโอ้โหมาดุเลยตรงนี้ยัดแนวลึกมาโอ้โหลึกจริงๆนะครับลึกเข้ามือกวินเลย เอาแล้วกวินทุ่มไกลโอ้โหไกลจริงๆไกลแล้วแม่นด้วยวิลเลียมพ็อปจะเอาตัวรอดตรงนี้แต่โดนจิตปัญญาที่สุดนะครับสกัดบอลไปก่อนแต่ยังเป็นบอลทุ่มของทางเมืองทอง เอาตรงนี้ชิง 1-2 มาแล้ววงศกรไม่ทันนะครับ <laughs> ดูครับ เดี๋ยวดูนะครับสถิตินัดนี้เฉลี่ยที่เจอกันเนี่ยยิงมา 3.3 ประตูนะครับแต่ตรงนี้2ลูกไปแล้วเดี๋ยวดูจบเกมจะขนาดไหนอิโตะมียกตรงนี้เข้ามาอาลีวันโดโอ้โหดูครับ ขึ้นยังไม่ผ่านทางแนวรับของทาง SCG เมืองทองนะครับ บอกกลับมาตรงนี้ครับที่วิลเลียมพ็อปฤดูกาลนี้ก็ยิงให้เมืองทองร่วมกับเชฟวิทไปคนละ5ลูกเลยนะครับ อ้าวบอลฝากมาอีวันโดออกขวามาอิโตะมียกตรงนี้ แต่แนวรับเมืองทองช่วยกันได้ดีเลยครับเอาละเกมสวนบ้างสวนตรงนี้ธนวัฒน์จะจ่ายแนวลึกแต่ไม่ผ่านจิตปัญญาครับแม่ยืนจังก้าดักรอไว้ก่อนเลยครับ บอลเซตของทางนครปฐมบ้างแล้วจ่ายตรงนี้ไม่เข้าใจกันแล้ววิลเลียมพ็อปเอาละครับฉวยโอกาสได้หรือเปล่าโอ้โหจะจ่ายตรงนี้ไปก็ยังติดนะครับแล้วตรงนี้บอลคุกคิกไม่ไปไหนธนวัฒน์มียัดตรงนี้มีลึกลึกลึกมีลุ้นต้องสกัดโอ้โหดูครับซอมินตุน โอ้โหดูเจริญศักดิ์ครับวิ่งบี้ลิงจี้อย่างนี้ก็ ต้องเอาความปลอดภัยแล้วตรงนี้อยู่ไม่ได้เลยครับนครปฐมครับเอาดาวซันโวของทีมลงมาครับดูโรซิมี่นะครับก็ยิงไป7ประตูให้กับทางนครปฐมนะครับ ตรงนี้ย้อนมา วงศกร จะลุยแต่ยังไม่ผ่านดูโรซิมี่แล้วตรงนี้วิลเลนพ็อปเก็บบอลได้มีทะลุตรงนี้มาแต่ยังไม่ผ่านแล้วนครปฐมจะจ่ายตรงนี้ถูกตัดบอลได้ตรงนี้เอาละครับเกมสวนแล้วแทงตรงนี้หลุดที่วงศกรโอ้โห ดูครับโดนทำโทษทันทีครับ โอ้โหวงศกรครับ ตรงนี้ บวกอีกหนึ่งลูกให้กับทาง SCG เมืองทองหนีห่างไป3-0ครับดูครับโอ้โหดูการกลับมาของกวินนะครับ โอ้โหนัดที่ผ่านมาก็โอ้เรียกความมั่นใจเจ้าตัวได้ไม่มากก็น้อยครับดูจังหวะนี้ครับพอจ่ายไม่ละเอียดแล้วดักบอลได้ครับแล้วเกมสวนตรงนี้ครับเคาะ 1-2 แล้วหลุดตรงนี้วงศกรแปะเน้นๆเลยโอ้โหเลือกข้างได้เลยครับซ้ายทีขวาทีตรงนี้ครับดูครับ โอ้ยแล้วเป็นแอสซิสต์เจริญศักดิ์ดูครับยัดตรงนี้โอ้โหใส่ก้อยหนีมือเลยครับ โอ้โหดูเมืองทองมาดุมาโหดแล้วครับแล้วเป็นแอสซิสต์ของทางเจริญศักดิ์ด้วยครับ64 นาทีตรงนี้3-0แล้วครับ เอาตรงนี้โบซ้ายมาสายที่อนุกรมีไหลตรงนี้โอ้โหต้องสกัดทิ้งก่อนเลยครับ3นัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกันไม่มีนัดไหนที่ยิงกันไม่ได้เลยนะครับทั้งคู่ยิงกันได้อย่างน้อยฝั่งละลูกนะครับแล้วที่ผ่านมาครับที่เจอกัน3นัดเนี่ย ผลรวมสกอร์ยิงอย่างน้อย2ประตูดังนั้นเท่ากับทั้งคู่ไม่มีคลีนชีทเลยครับโอ้โหศึกแห่งความมันจริงๆตัวนี้มียัดมาโอ้โหดูครับ การจำลองการแข่งขันของเราก็ไม่ธรรมดานะครับ3ลูกไปแล้วครับเหลือแต่ลูกตีไข่แตกของทางนครปฐมครับเดี๋ยวต้องดูครับยิงฝั่งละ5ครับแต่เมืองทองเปลี่ยนจาก5เป็น3ประตูครับ เอามาตัวนี้ที่จังโบฝากมาแล้วเคาะเล่นกันครับธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวร ธนวัฒน์มีจิ้มให้มาแล้วโอ้บอลขวามาฝากสวยครับปรเมศอาจวิไล ปรเมศจะเอาตัวรอดแต่โดนแซะไปนิดนึงเอาละครับบอลสวนตรงนี้วันโดให้มาทางอิโตะ โอ้โหดูครับยิงให้นครปฐมไป5ลูกนะครับตรงนี้ฝากซ้ายมาซ้ายที่อีวันโดผิวตรงนี้ผิวสวยแล้วโอ้โหยังคลองบอลอยู่โอ้โหดูครึ่งแรกพยายามจะยิงแล้วตรงนี้มีแหวกตรงนี้ยังเข้าทางเราอัดตรงนี้โอ้โหบอลมันเบาไปครับเข้ามือทางกวินอ่านเกมแล้วเอาอีกแล้วครับโยนยาวอีกแล้วยาวตรงนี้แม่นอีกแม่นอีกแม่นที่พ็อปมาแล้วปรเมศคืนหลังมาที่ธนวัฒน์ฝากมาที่วิลเลนพ็อปตรงนี้เอาเลยครับตรงนี้ธนวัฒน์มียัดมาแล้วยัดโอ้โห ดูครับ แม่ดูปรเมศอาจวิไล โอ้ดูการเข้าทำสวยจริงๆครับดูเริ่มจากธนวัฒน์นะครับเล่นมาตรงนี้แล้วฝากวิลเลนพ็อปไถตัวเองมาแล้วฝากธนวัฒน์แปะครั้งเดียวแล้วยัดตรงนี้โดยปรเมศนะครับ <laughs> นึกว่าตุงตะข่ายไปแล้วครับ ตะข่ายไหวแต่เป็นทางด้านข้างนะครับ โอ้เกือบเพิ่มประตูที่4ครับและตรงนี้73นาทีเมืองทองมีขยับเปลี่ยนตัวครับเอาวงศกรออกไปและเอาองค์บริครับขวัญใจแฟนบอลของทางเมืองทองคนใหม่เลยครับ นัดที่ เมืองทองพ่ายต่อท่าเรือ4-3เนี่ยเจ้าตัวมีส่วนร่วมในการทำประตูยิงสุดคมเลยครับทางองค์บริครับ เอาตรงนี้บอลฝากขวามาที่ทิซองโด ให้มาที่เจริญศักดิ์วงกรเจริญศักดิ์พักบอลมาที่ธนวัฒน์ อุมริ เล่นกับเจริญศักดิ์เอาแล้วครับฝากตรงนี้มา <laughs> แต่โดนดักบอลไปแล้วเป็นบอลสวนบ้างครับอิโตะจะไปแต่พิชาไม่ให้ผ่านนะครับเอาแต่ยังเข้าทางของทางนครปฐมอยู่บอลขวามาเอาแล้วครับนาทีให้มาดูโรซิมี่ ฝากมาที่จิตปัญญามียกตรงนี้จะข้ามหัวแต่ไม่ข้ามตรงนี้ก็เมืองทองเซตบอลต่อครับ ซองโดออกขวามา ดู เจริญศักดิ์จะผ่านแต่ <laughs> ยังไม่ได้ครับ โปรแกรมนัดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเมืองทองจะเจอกับทางประจวบนะครับแข่งวันที่3มีนาคมนะครับ2517นะครับส่วนทางนครปฐมเดี๋ยวจะออกไปเยือนกับทางโปลิสเทโรนะครับแข่งสนามบุญญจินดานะครับวันที่2มีนาคม2517นะครับก็เพื่อนๆติดตามรับชมความสนุกผ่านการจำลองการแข่งขันฟุตบอลที่นี่ได้สุดสนุกเลยนะครับส่วนการแข่งขันจริงก็อย่าลืมนะครับดูฟุตบอลให้ถูกลิขสิทธิ์และก็ไปรับชมที่สนามสุดสนุกสุดมันเดินทางปลอดภัยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ กลับมาที่เกมตรงนี้ครับ6นาทีผ่านก่อนทดเวลาเอาเดี๋ยวดูครับ แล้วมีเอาตัวรอดมากิติศักดิ์ <laughs> ดูโดนขวางบอลแล้วตรงนี้บอลสวนครับปรเมศจะสวนมาแต่ยังไม่ผ่านตรงนี้บอลคืนมาที่อิโตะโดนจิ้มเอาเลยครับดูซิมี่ช่วงเวลาของนครปฐมบ้างอิโตะมียกตรงนี้มาจิตปัญญาที่สุดเอาบอลลงสวยสวยตรงนี้เข้ามาในกรอบแล้วจิตปัญญาโดนจิ้มแต่แถว2อิโตะยังเก็บบอลได้อยู่เอาเลยครับมียัดอัพรอโอ้โหอัพรอแล้วเอายังเป็นแถว2อิโตะยกโอ้โหสถาพรเอายังไม่ไปไหนอิโตะคืนมาจิตปัญญาโอ้โหมีบล็อกแล้วเข้าทางอีกทีหนึ่งเข้าทางตรงนี้จิตปัญญาโอ้โหไม่ผ่านต้องที่ซองโดต้องเอาออกก่อนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหยิงกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย โอ้โหสุดมันเลยตรงนี้เอาบอลทุ่มต่อดูโรซิมี่ฝากมานะทุกคนโอ้โหมันจริงๆครับจิตปัญญาเอาตัวรอดได้อีกแล้วพริ้วตรงนี้ฝากมาดูโรซิมี่ฝากมา <laughs> ต้องสกัดทิ้งออกไปแล้วเหลือเวลาเพียงแค่นาทีเดียวเอาเลยครับอับรอฝากจิ้มตรงนี้เอาเลยครับองค์ริดักได้บอลสวนตรงนี้เล่นพ็อปเอาเลยครับมีแทงหลุดเหมือนกันปรเมศมีลากสปีดเจอกับปริญญาอุตภัยโอ้โหอุตภัยแม่ดูครับ โอ้ยต้องสกัดทิ้งแล้วตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเลยครับโอ้โห SCG เมืองทองครับเอาชนะทางนครปฐมไปได้3-0นะครับวันนี้ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มาแบ่งปันความสุขให้กับทางเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ปิดท้ายกันหน่อยครับ ฟุตบอลถ้วยเอเชียครับ AFC Champions League เลก 2 ครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสดวลเดือดกับทาง True Bangkok United การจำลองการแข่งขันทำไว้ให้เรียบร้อยครับ เข้าไปรับชมความสนุกได้เลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ลุย